ที่เราได้อย. Quality Award ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นกำลังใจและก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทางกลุ่ม ก็ต้องขอขอบคุณสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย.ควอลิตี้ อวอร์ด เป็นรางวัลหนึ่งที่ส่งเสริมผู้ประกอบการในการรับรองมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ มาตรฐานของผู้ประกอบการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักขนมไทยเขาพุดทอง แต่ก่อนเนี้ยจะเป็นชื่อของร้านขนมชั้นแม่ช้อง แม่ช้องเนี่ยก็คือแม่ของพี่เอง ที่กลุ่มก็จะผลิตขนมไทยเกือบทุกชนิด แต่ที่ขึ้นชื่อก็จะเป็นขนมชั้นแม่ช้อง โรงเรือนเนี่ยได้รับมาตรฐานของอย.แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์เองก็ได้อย.ทุกตัว เฉพาะตัวขนมชั้นเองเนี่ยก็มีหลายชนิดจะเปลี่ยนไปตามฤดูซะส่วนใหญ่ เน้นหลักๆก็คือขนมชั้นใบเตย อัญชัน ฟักทอง ข้าวไรเบอรี่ ข้าวทับทิมชุมแพ ขนมชั้นผลไม้ตามฤดูกาล มีมันม่วง มีมะม่วงเบาบ้านเราอะค่ะ มันจะมีตลอด แล้วก็จะทิ้งซะส่วนใหญ่เลยเอาตรงเนี้ยมาแปรรูป แล้วก็จะมี สับปะรดที่สวนเนี่ยปลูกสับปะรดไว้เยอะ เหลือจะขายก็เราก็มาแปรรูปได้ ที่กลุ่มก็จะมีขนมชั้นที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะสำหรับกลุ่ม NCD ทั้งหมดที่ไม่กล้ารับประทานขนมหวานก็จะมีทั้งที่ลดน้ำตาลโดยไปใช้หญ้าหวานแทนก็มีนะคะทดลองทำกับน้ำอ้อยมาเป็นส่วนผสมแทนน้ำตาล ตอนนี้ก็จะมีทางอุตสาหกรรมได้มาช่วยทำแป้งขนมชั้นสำเร็จรูป แล้วก็พอดีที่บ้านเนี่ยมีสระบัวก็จะเอากลีบบัวผลผลิตจากดอกบัวตรงนี้มาทำเป็นชากลีบบัว ของที่กลุ่มเนี่ยก็เน้นถึงเรื่อง ความสะอาดถูกหลักอนามัยควบคุมทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามมาตรฐานของอย.เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจคือสามารถวางใจได้ในเรื่องความสะอาดการขออย.จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาก ถ้าเรามีใจที่จะทำเพื่อเพิ่มช่องทางการขาย อย่างน้อยๆที่เราได้อย. Quality Award ในครั้งนี้สาธารณสุขจังหวัดก็พาไปโฆษณาให้ที่โน่นที่นี่ไปออกทีวีบ้างวิทยุบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เพิ่มช่องทางการขายได้ ทางสาธารณสุขจังหวัดก็เข้ามาดูแลแล้วก็เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้ในการประกวดอย. Quality Award ในปี 2563 นะคะ ที่ได้มาก็ต้องขอขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็มีสาธารณสุขอำเภอนะคะโรงพยาบาลวิภาวดี แล้วก็ในอำเภอวิภาวดีรพ.สต.ตะกุกใต้ เพื่อนๆอสม. ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทางกลุ่ม ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วย
ผมอยากเชิญชวนให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจหรือผู้ประกอบการต่างๆนะครับเข้ามาสู่ในกระบวนการของเรากระบวนการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการที่จะพัฒนาขับเคลื่อนองค์กรวิสาหกิจของตัวเองให้มีการรับรองว่าเราผ่านรางวัลอย. Quality Award ให้เห็นว่าเราให้เกียรติกับผู้บริโภคสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมากิจกรรมของ Social Enterprise ต่างๆมันจะกลับมาในธุรกิจของท่านและที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริโภคในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราจะได้มีตัวเลือกสำหรับการบริโภคสิ่งที่มีความปลอดภัย เชิญชวนครับทุกวิสาหกิจชุมชนทุกผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆเข้าร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการพัฒนาตัวเองเข้าสู่รางวัลอย. Quality Award ครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ